ทะลุมิติโลกวิญญาณ ตอน ผู้โดยสารเงา บนทางหลวง หมายเลข0เสียงเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบของรถกระบะคู่ใจครางกระหึ่มแข่งกับเสียงสายฝน ที่เทลงมาอย่างบ้าคลั่งราวกับฟ้ารั่ว สอนชายวัยกลางคนผู้ยึดอาชีพรับจ้างขนส่งสินค้าข้ามจังหวัดมากกว่า 20 ปี กระชับพวงมาลัยแน่น สายตาเพ่งมองผ่านกระจกหน้าไปที่ใบปัดน้ำฝนที่ทำงานด้วยความเร็วสูงสุด แต่ก็แทบจะไล่น้ำออกไม่ทัน ทัศนวิสัยเบื้องหน้าเหลือเพียงแสงไฟหน้ารถที่สาดส่องไปได้ไม่ไกลนัก ตัดกับความมืดมิดของถนนสายรองที่เขาเลือกใช้เป็นทางลัดเพื่อทำเวลา นาฬิกาดิจิตอลบนคอนโซลรถบอกเวลา 02:44 น.เป็นช่วงเวลาที่ชาวบ้านเรียกว่า ยามผีตากผ้าอ้อม หรือช่วงเวลาที่มิติระหว่างโลกคนเป็นและคนตายบางเบาที่สุดแต่สำหรับคนขับรถอย่างสอน เวลานี้คือเวลาเงินเวลาทอง เขาต้องไปส่งผักสดที่ตลาดไทยให้ทันก่อนรุ่งสาง ถนนเส้นนี้ตัดผ่านหุบเขาและป่าทึบ สองข้างทางไม่มีบ้านคน ไม่มีไฟถนน มีเพียงความมืดและต้นไม้ใหญ่ที่โน้มกิ่งลงมาราวกับอุโมงค์ปีศาจ สอนเป็นคนไม่กลัวผี เขาแขวนหลวงพ่อองค์ดำเลี่ยมทองที่ได้รับตกทอดมาจากพ่อเอาไว้ที่กระจกมองหลัง เชื่อมั่นในพุทธคุณคุ้มครองภัย แต่คืนนี้ บรรยากาศมันแตกต่างออกไป ความผิดปกติเริ่มขึ้น เมื่อวิทยุคลื่น FM ที่เปิดฟังเพลงลูกทุ่งแก้ง่วงเริ่มมีเสียงซ่าแทรกเข้ามา ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้สัญญาณชัดเจนดี เสียงเพลงขาดขาดหายหาย ก่อนจะถูกแทนที่ด้วยเสียงวีดแหลมยาวเหมือนคลื่นรบกวน สอนเอื้อมมือไปปิดวิทยุด้วยความรำคาญ ความเงียบเข้าปกคลุมห้องโดยสารทันทีเหลือแต่เพียงเสียงเม็ดฝนกระทบหลังคา และเสียงยางรถบดถนนที่เปียกแฉะ เฮ้ย วังเวงชะมัดเลยเว้ย สอนบ่นพึมพำ แล้วก็เอื้อมมือไปหยิบขวดเครื่องดื่มชูกำลังมายกซด ทันใดนั้น หางตาของเขาเหลือบไปเห็นบางอย่างที่ข้างทาง ท่ามกลางสายฝนที่สาดกระหน่ำ แสงไฟหน้ารถจับภาพร่างของหญิงสาวคนหนึ่งในชุดสีขาวเปียกโชก ยืนก้มหน้าอยู่ริมไหล่ทาง ผมยาวสลวยปิดบังใบหน้า มือข้างหนึ่งยื่นออกมาทำท่าโบกรถ สอนสะดุ้งเล็กน้อย แต่ด้วยสัญชาตญาณความปลอดภัยและข่าวลือเรื่องมิจฉาชีพ เขาจึงตัดสินใจเหยียบคันเร่งผ่านไปโดยไม่จอด ใครจะมายืนตากฝนตอนนี้วะเนี่ย บ้าหรือเปล่าวะ หรือว่าจะเป็นพวกนกต่อ สอนคิดในใจ พยายามไม่ใส่ใจ แต่ความรู้สึกเย็นวาบเริ่มก่อตัวขึ้นที่ท้ายทอย เขาขับต่อไปอีกประมาณ5 กิโลเมตร ถนนช่วงนี้เป็นทางตรงยาวโล่งๆไม่มีทางแยกไม่มีซอย ไฟหน้ารถส่องสว่างไปข้างหน้า และภาพที่เห็น ก็ทำให้หัวใจของสอนกระตุกวูบ หญิงสาวชุดขาวคนเดิม ยืนอยู่ข้างทางข้างหน้า ในท่าเดิมเป๊ะ เฮ้ย เป็นไปได้ยังไงวะ สอนอุทานเสียงหลง ขนแขนลุกชันขึ้นมาพร้อมกัน โดยที่ไม่ได้นัดหมาย เขาขับรถความเร็ว100 กว่า ไม่มีทางที่ใครจะวิ่งแซงเขามายืนดักหน้าได้ในระยะทางแค่นี้ เว้นแต่ว่าเธอไม่ใช่คน สอนกัดฟันแน่น พยายามคิดเข้าข้างตัวเองว่าอาจจะเป็นคนแต่งตัวเหมือนกัน หรือว่าตาฝาด เขาเหยียบคันเร่งส่ง รถพุ่งผ่านร่างนั้นไปอีกครั้งหนึ่ง แต่คราวนี้ ขณะที่รถแล่นผ่าน เขาเผลอมองกระจกข้าง ในกระจกข้างฝั่งซ้ายมือ แทนที่จะเห็นว่าร่างนั้นลับหายไปแล้วในความมืด แต่เขากลับเห็นเธอยืนนิ่ง แต่คราวนี้ เธอเงยหน้าขึ้น แสงไฟท้ายสีแดงฉาน สะท้อนให้เห็นถึงใบหน้าที่ซีดขาวราวกับกระดาษ ดวงตากลวงโบดำมืด และปากที่ฉีกยิ้มกว้างผิดมนุษย์ เฮ้ยเชี่ยเอ้ย สอนสะบดลั่น เหยียบคันเร่งจนจมมิด รถกระบะพุ่งทะยานไปข้างหน้าด้วยความเร็วที่อันตรายบนถนนลื่น มือเขาเอื้อมไปกำพระเครื่องที่ห้อยอยู่หน้ารถแน่น ปากพึมพำบทสวดมนต์ที่พอนึกออก นะโมเสสะภะคะวะโตอะระหะโต แต่ดูเหมือนบทสวดจะไม่ช่วยอะไรให้มันดีขึ้น บรรยากาศในรถเริ่มเปลี่ยนไป อากาศที่เคยเย็นจากแอร์กลับกลายเป็นความหนาวเหน็บที่เสียดแทงเข้าไปถึงกระดูก กลิ่นเหม็นเน่าเหมือนซากสัตว์ตายลอยคลุ้งขึ้นมาเตะจมูก ทั้งๆที่เขาปิดกระจกแน่นหนา เสียงเหมือนมีของหนักๆหล่นลงมากระแทกกระบะท้ายรถ สอนสะดุ้งเฮือก รถเริ่มมีอาการส่ายไปมาเหมือนบรรทุกของหนักเกินพิกัด ทั้งๆที่รถมีแค่ลังผักไม่กี่ลังเท่านั้น อย่ามาหลอกอย่ามาหลอนกันเลยกูทำมาหากิน เสียงสอนสั่นเครือ เหงื่อเม็ดโป้งผุดขึ้นมาเต็มหน้าผากแข่งกับความหนาวเย็น เขาเหลือบมองกระจกมองหลังภายในรถ สิ่งที่เห็น ทำให้เลือดในกายเขาจับตัวเป็นน้ำแข็ง ที่กระบะหลัง ท่ามกลางลังผักและสายฝน ร่างของหญิงสาวชุดขาวคนนั้นกำลังคลาน คลานอยู่บนกองลังผัก เธอไม่ได้นั่งหรือว่ายืน แต่กำลังคลานสี่ขาด้วยท่าทางที่บิดเบี้ยว แขนขาหักพับผิดรูป เสียงกระดูกลั่นกรับกรับ ดังลอดเข้ามาในห้องโดยสาร เธอคลานเข้ามาใกล้กระจกหลังห้องโดยสารเรื่อยๆสอนร้องลั่น รวบรวมสติหักพวงมาลัยประคองรถไม่ให้ตกข้างทาง เขาไม่กล้าเบรก เพราะว่ากลัวว่าถ้าจอด มันจะเข้ามาได้ ออกไปออกไปออกไปเว้ยออกไป ทันใดนั้น เสียงทุบกระจกหลังก็ดังขึ้น แรงทุบหนักหน่วงจนกระจกร้าว ใบหน้าเน่าเฟะ แนบชิดกับกระจกหลัง ดวงตาที่ไม่มีลูกตานั้นจ้องเขม็งมาที่เขา ปากขยับเป็นคำพูด ที่ไม่ได้ยินเสียงแต่อ่านปากได้ว่า ขอไปด้วย วินาทีนั้น สติของสอนแทบขาดผึง เขาเหยียบมิดไมล์ไม่สนกฎจราจรหรือว่าความปลอดภัยใดๆอีกต่อไปแล้ว ขอแค่ไปให้พ้นจากตรงนี้ รถพุ่งแหวกความมืดไปอย่างบ้าคลั่ง แต่ไม่ว่าจะเร็วยังไง ร่างนั้นก็ยังเกาะติดอยู่ที่กระจกหลัง จ้องมองเขาไม่วางตา สิ่งที่เลวร้ายที่สุดเกิดขึ้นเมื่อสอนรู้สึกถึงลมหายใจเย็นเฉียบรดต้นคอเขา จากด้านในรถ เขาค่อยๆหันไปมองที่เบาะข้างๆคนขับอย่างช้าๆเบาะที่ควรจะว่างเปล่า บัดนี้ มีร่างของหญิงสาวอีกคนหนึ่งนั่งอยู่ ไม่ใช่คนเดิมที่อยู่หลังรถ แต่เป็นหญิงชราสวมชุดดำ หน้าตายับย่น เต็มไปด้วยรอยแผลเวอะหวะ นั่งนิ่งๆ หันหน้ามองตรงไปข้างหน้า แต่ตา กลับเหลือบมามองเขาจนตาขาวแทบถลน ขับดีๆนะพ่อหนุ่ม เดี๋ยวจะตายโหงกันหมด เสียงแหบพร่ายานคางดังขึ้นข้างหู สอนกรีดร้องสุดเสียง รถเสียหลักปัดซ้ายปัดขวาเขาหลับตาปี ร้องตะโกนเรียกพ่อแก้วแม่แก้ว จังหวะนั้นแสงสว่างจ้าก็สาดเข้ามาในตา เป็นแสงไฟสปอตไลท์เบื้องหน้าที่อยู่ไกลลิบๆเขาเห็นป้ายไฟขนาดใหญ่ของปั๊มน้ำมันปตท.ตั้งตระหง่านอยู่เหมือนประภาคารสวรรค์ แสงไฟสีขาวนวลตาที่สว่างไสวไปทั่วบริเวณนั้น มันเป็นสิ่งที่เขาโหยหาที่สุดในชีวิต สอนไม่สนเสียงกระซิบ ไม่สนแรงสั่นสะเทือน หรือเงาดำที่เกาะกระจก เขาประคองรถด้วยสัญชาตญาณเฮือกสุดท้าย พุ่งตรงไปยังแสงไฟนั้น ทันทีที่ล้อรถแตะพื้นคอนกรีตของลานจอดรถในปั๊มน้ำมัน และรถเข้ามาอยู่ภายใต้แสงไฟนีออนที่สว่างจ้า บรรยากาศอึดอัดทั้งหมด ก็มลายหายไปราวกับปลิดทิ้ง ความหนักอึ้งท้ายรถหายไป กลิ่นเหม็นเน่าจางหาย ความเย็นยะเยือกถูกแทนที่ด้วยความอบอุ่นของเครื่องยนต์ สอนเหยียบเบรกจนตัวโก่ง รถจอดสนิทหน้าห้องน้ำคนพิการ เขาหอบหายใจแหกๆเหมือนคนเพิ่งวิ่งหนีตาย มือไม้สั่นจนปลดเข็มขัดนิรภัยแทบไม่ได้ เขาเปิดประตูรถแล้วแทบจะร่วงลงไปกองกับพื้น เด็กปั๊มกะดึกคนหนึ่ง วิ่งเข้ามาดูด้วยความตกใจพี่ครับพี่ เป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ยพี่ โอ้ยพี่หน้าซีดมากเลยพี่ สอนเงยหน้ามองเด็กปั๊ม แล้วหันไปมองรอบรถ กระบะท้ายว่างเปล่า ไม่มีรอยเท้า ไม่มีรอยขีดข่วน มีแต่เพียงลังผักที่เปียกฝน เขาหันกลับมามองในรถ เบาะข้างคนขับว่างเปล่า มีแต่เพียงขวดน้ำวางอยู่ แต่สิ่งที่ทำให้เขายืนยันว่าไม่ได้ฝันไป คือรอยฝ่ามือ รอยฝ่ามือขนาดเล็ก เปื้อนโคลนและคราบเลือดจางๆประทับอยู่ที่ด้านในของกระจกมองหลัง สอนทรุดตัวลงนั่งกับพื้นคอนกรีต ยกมือไหว้ท่วมหัว เขาหันไปบอกเด็กปั๊มด้วยเสียงสั่นเครือน้ำตาซึมไอ้น้องคืนนี้พี่ไม่ไปต่อแล้ว พี่จะขอจอดนอนตรงนี้ล่ะ สว่างคาตาค่อยว่ากัน ใครจะว่ายังไงพี่ก็จะไม่ขับออกไปแล้วล่ะเว้ยคืนนี้ เขาคลานเข้าไปในรถ ล็อกประตูแน่นหนา ปรับเบาะนอน แล้วเปิดไฟในเก๋งทิ้งเอาไว้สว่างโร่ ไม่กล้าแม้แต่จะหลับตาลงสนิท ทำได้แต่เพียงนอนกำพระแน่น จ้องมองแสงไฟนีออนของปั๊มน้ำมันที่ส่องเข้ามา ราวกับมันเป็นสิ่งเดียวที่ยึดเหนี่ยวเขาไว้กับโลกของคนเป็น คืนนั้น สอนนอนฟังเสียงฝนจนถึงเช้า โดยไม่กล้าแม้แต่จะมองกระจกหลังอีกเลย ผมขอเตือนเพื่อนๆทุกคนนะครับ ถ้าจะให้ดี คืนนี้อย่าเพิ่งขับรถไปไหนไกลๆนะ ว่าแต่ว่า คุณแน่ใจใช่ไหมครับว่า ตอนนี้ คุณนั่งฟังอยู่คนเดียว ก่อนจากกันอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อท่านจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไป และถ้าหากว่าไม่เป็นการรบกวนมากเกินไป ขอให้ท่านช่วยแชร์ไปให้กับคนที่ท่านรักด้วย สำหรับวันนี้ผมต้องขอไปก่อนแล้วสวัสดีครับ